สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน พบกันเช่นเคยครับ กินตำบักหุ่งแกงง่วงเนาะมื้อนี้เนาะ ว่ามันตำบักหุ่งตัว สั่งเขาเจ้าว่าตำบักพริกใส่บักหุ่งว่าซั่นเขาเจ้าให้บักพริกบักหลายเลยบักหุ่งหน่อยเดียว ก็อีกปูตัวหนึ่ง เพียแดงจึงครึ่งครับ เผ็ดแห้งสลบไปแล้วสองคน ซัดไปสองคำมังหันพากันสลบไปเลย ล้มออกหูยางนี้ไปใส่บุ มึงนะ นี่คำยังไง บักพริกเต็มคำเลยเนี่ย นะพี่น้องมา อืม ว้า โอ้เผ็ดครับ แดงยังคืนครับ
ไม่ไม่มาจ้ะ ไม่มีใครมาวันนี้
หืม น้ำออกหน่วยตา เผ็ดครับ ครับ ตาตื้นหมอกปากมัน หืม หาน้ำมาดับไฟเนี่ยฮ้อน เออ เมื่อขึ้นหน้าผากเลย โอ้สุดยอดสุดยอดเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้